เดี๋ยวพี่จะสั่งอาซาอินะคะ ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าปีนี้ครบรอบ สามสิบ ปีของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า BYD ค่ะเขาจัดกิจกรรมพิเศษมากๆเลยนะคะนั่นก็คือมอบรางวัลรถยนต์ BYD Seal ให้กับผู้โชคดีใครเป็นผู้โชคดีคนนั้นไปดูเลยค่ะ
บริษัทเรเว่ออโตโมทีฟจำกัดผู้จัดจำหน่ายและให้บริการหลังการขายรถยนต์พลังงานไฟฟ้า BYD อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้กลุ่มธุรกิจเรเว่ดำเนินการส่งมอบรถยนต์ BYD Seal จำนวน สาม คันให้กับลูกค้า จากแคมเปญฉลองครบรอบ สามสิบ ปี BYD ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุน พร้อมทั้งให้ความไว้วางใจในกลุ่มธุรกิจเรเว่รวมถึงรถยนต์ BYD มาโดยตลอด
โหรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากครับผมที่ที่ได้มารับ รางวัลเป็นรถ BYD Seal ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง เรเว่ BYD ที่จัดแคมเปญที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ก็ต้องขอบคุณ ทาง BYD ครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
อยากให้มีแคมเปญดีๆอย่างนี้อีกนะครับเพื่อเพื่อส่งเสริมการขายแล้วก็ตอบแทนลูกค้า นะครับที่ที่ที่เราอุดหนุนนะครับผม
สำหรับ BYD ดำเนินธุรกิจมานานถึง สามสิบ ปี โดยสะสมประสบการณ์ และพัฒนาผลิตภัณฑ์เรื่อยมาจนเกิดเป็นยานยนต์พลังงานใหม่ที่เพียบพร้อมด้วยนวัตกรรมและคุณภาพ ซึ่ง BYD จะเดินหน้าพัฒนานวัตกรรมยานยนต์ต่อไป และจะสร้างประสบการณ์ผู้ใช้งานอีกระดับ ร่วมกับกลุ่มธุรกิจเรเว่ให้สมกับความเชื่อมั่นที่ได้รับจากผู้บริโภคชาวไทย